กฎข้อที่สามของนิวตันเคยเรียนมายัง เคยเรียนไหม
เรียนแต่น่าจะไม่ลึกขนาดนี้ค่ะ
เรียนแต่ไม่ลึก อ่ะโอเค
เหมือนท่องแค่ท่องแค่กฎอะค่ะ
อ่าต้องแค่กฎใช่ใช่เพราะกฎข้อที่สามเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการคำนวณอะไรที่มันเป็นลักษณะเด่นที่ชัดเจน นะครับส่วนใหญ่มันก็จะไปซ่อนนะฮะหรือไป ไปแจมนะไปแจมกับกฎข้อที่สองซะมากกว่านะครับก็อย่างที่บอกไป นะว่า ในบรรดากฎสามข้อเนี่ย นะในบรรดากฎสามข้อเนี่ยนะครับ กฎที่เด่นที่สุดก็คือกฎข้อที่สองที่ออกข้อสอบแน่ๆนะครับส่วนหนึ่งกับสามเนี่ยจะไปแจมซะส่วนใหญ่ นะจะไปแจมซะส่วนใหญ่ นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะครูเชื่อว่าหลายๆคนน่ะเคยเรียนมาแล้วล่ะในภาคทฤษฎี นะแต่เดี๋ยวมาดูซิว่าที่เรียนมาลืมหรือยัง นะลืมหรือยังแล้วก็เข้าใจลึกซึ้งแค่ไหนเกี่ยวกับกฎข้อที่สามของนิวตันนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะครับในวันนี้ นะอ่ะมาเริ่มกันเลยครับ สำหรับกฎข้อที่สามของนิวตันนะครับกล่าวไว้ว่าทุกแรงกระทำ นะทุกแรงกระทำจะต้องมีแรงตอบโต้ ทุกแรงกระทำต้องมีแรงตอบโต้ที่มีขนาดเป็นไงครับ ที่มีขนาดเป็นไงครับเออจำไว้นะครับ
เท่ากัน
สำคัญเลยทุกแรงกระทำต้องมีแรงตอบโต้โดยที่ขนาดของแรงต้องมีไงครับ
ต้องเท่ากัน
เท่ากันทั้งแรงกระทำก็แรงตอบโต้นะครับแต่เป็นไงครับ
เท่ากัน
ทิศทางเป็นไงฮะ
ทิศทางตรงข้าม
ตรงข้ามเสมอนี่คือใจความสำคัญกฎข้อที่สามทุกแรงกระทำต้องมีแรงตอบโต้
ตรงข้าม
นะครับเสมอ นะฮะไอ้แรงกระทำนี้นะครับเราเรียกเราเรียกว่าแรงกิริยา นะฮะหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า action action นะครับ ส่วนแรงตอบโต้เราเรียกว่าแรงปฏิกิริยา นะครับเราหรือที่เราเรียกว่า reaction นะเพราะฉะนั้นเนี่ย กฎข้อที่สามนะฮะก็จะมักถูก จดจำหรือเป็นที่รู้จัก นะฮะในมุมมองที่เป็นการท่องว่า action เท่ากับอะไรฮะ
Reaction
reaction นะครับ action เท่ากับ reaction ก็คือแรงคู่กิริยาปฏิกิริยานั่นเอง นะครับเนี่ยจำดูที่รูปนี้ก็ได้เวลาเตะฟุตบอล แรงที่เราเตะฟุตบอลคือแรงกิริยา นะในขณะซึ่งถ้าเป็นไปตามกฎข้อที่สามของนิวตันเนี่ยเมื่อเราออกแรงกระทำกับฟุตบอลฟุตบอลก็ต้องเป็นไงครับ
ต้องทำกับเราด้วย
เออก็ต้องมีแรงกระทำกลับกับเราในขนาดในด้วยขนาดของแรงที่เป็นไงกัน
ที่
เท่ากัน
เท่ากันแต่ทิศทางเป็นไงครับ
ตรงข้ามกัน
ตรงข้ามตามรูปนี่เลยเห็นปะ เห็นไหมครับ เห็นเนาะ
ค่ะ
อ่านะครับหรือเวลาจรวดขับเคลื่อนเนี่ยนะครับแรงกริยาก็คือแรงนะแรงของไอพ่นจรวดที่ผลักอากาศ ไปด้านหลังใช่ไม่ใช่ นึกภาพไหมเวลาจรวดเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแสดงว่ามันมีแรง นะฮะไอพ่นจาก ตัวจรวดเนี่ยผลักอากาศ นะครับทำให้จรวดพุ่งออกไปและในขณะเดียวกัน ถ้าไอพ่นผลักอากาศอากาศก็ต้องมีครับ
ดันออกมา
ดันนะฮะดันให้ ดันดันส่วนทางมาอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยก็เป็นลักษณะของแรงคู่กิริยาปฏิกิริยาเพราะฉะนั้นสมการที่เขาจะเขียนเขาจะเขียนว่า F นะฮะ แรง action เท่ากับ ลบลบในที่นี้คืออะไรฮะ เครื่องหมายลบคืออะไรฮะ
ทิศตรงข้าม
เออมันคือการบอกว่าทิศทางมีกัน ตรงข้ามกันนะถ้าเราเตะลูกบอลด้วยแรงห้านิวตัน ลูกบอลก็จะออกแรงกลับมาที่เราด้วยแรงเท่าไหร่เหมือนกัน
ห้านิวตันเท่ากัน
ห้านิวตันเหมือนกันนะขนาดมันก็จะมีค่าเท่ากันแต่ทิศทางแค่ตรงข้ามกันนี่คือกฎข้อที่สาม โอเคปะ ทันไหมทันไหมทันไหม
โอเคค่ะ
ทุกแรงกระทำต้องมีแรงตอบโต้เนี่ยณปัจจุบันเนี้ย ที่ทุกคนอยู่ตอนเนี้ยมีแรง action reaction ไหม
มีค่ะ
มีนะฮะมีอะไรบ้างอ่ะ เนี่ยเอาเงี้ยครูนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยมีแรง action reaction ไหม
โต๊ะกับหลัง
อืมเนี่ยเออหลังครูพิงเก้าอี้อยู่ออกแรงกระทำกับกับเก้าอี้อยู่เก้าอี้ก็ต้องมีไงครับ
กระทำมัน
ผลัก
อืมก็ต้องผลักหลังครูกลับมาเหมือนกันด้วยขนาดของแรงที่มีกัน
เท่ากัน
เท่ากันนะฮะจินตนาการถ้าสมมติถ้าสมมตินะ มันไม่มีแรงที่คอยค้ำกันอยู่แบบเนี้ย หลังครูก็ผลักเก้าอี้เก้าอี้ก็ผลักครู มีเฉพาะแรงที่ครูผลักเก้าอี้อย่างเดียวเกิดอะไรขึ้น
ร่วง
หงาย
เออครูก็หงายหัวทิ่มใช่ไหมครับ อยากเห็นไหมครูหัวทิ่ม อยากอยากอยากเห็นเลยเนาะนะครับ โอเคป่ะเห็นป่ะเนี่ยคือลักษณะของแรงคู่กิริยาหรือครูนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ย ก้นครูแล้วกันนะ <laughs> ก้นครูออกแรงกดเก้าอี้อยู่ใช่ป่ะ นั่งทับบนเก้าอี้ก็เป็นไงครับเก้าอี้ก็ต้องเป็นไงครับ
ครับ ผลักขึ้น
ก็ต้องผลักครูขึ้นมาด้วยแรงที่มันสมดุลกันขนาดเท่ากันแต่ทิศทางตรงข้ามมันถึงอยู่แบบสมดุลอย่างนี้ได้ไง ถ้ามีเฉพาะแรงที่ครูกดเก้าอี้เกิดอะไรขึ้น
ร่วงตุ่ม
เออลวงตุ่มนะครับใครดูน่าจะดูการ์ตูนมากไปหน่อย ลวงตุ่มนะครับอ่ะทีนี้จริงๆแล้วไอ้แรงตัวเนี้ยนะครับ ถ้าใครเข้าใจอย่างลึกซึ้งเนี่ยเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับเหตุการณ์ต่อไปนี้ จะไม่เกิดขึ้นเลย นะครับก็คือเหตุการณ์การทะเลาะวิวาทกัน ถ้าใครเข้าใจกฎข้อที่สามอย่างลึกซึ้งนะครับครูถามเรา ถามใครดีห้องเรา ปริชาติอยู่ไหมครับปริชาติ
อยู่ค่ะ
ปริชาติครูถามนิดนึง ถ้าสมมติ วันดีคืนดีอยู่ๆมีคนเดินมาตบหน้าปริชาติ โกรธไหม
โกรธค่ะ
หนูทำไงต่อ หนูทำอะไรต่อ
ตบกลับค่ะ
เอ้ย ตบกลับแสดงว่าหนูยังไม่เข้าใจกฎข้อที่สามของนิวตัน อ่านะฮะอ่ะเปลี่ยนคนบ้างเอาผู้ชายบ้าง อ่าชนะกรอยู่ไหมครับชนะกร
อยู่ครับ
ชนะกรถ้าอยู่ดีๆมีคนเดินมาตบหน้าเราเรากดไหม
กดครับ
แล้วเราทำอะไรต่อ
ยืนนิ่ง ๆ
ยืนนิ่งๆอ่าแสดงว่าน่าจะเข้าใจนะมีแนวโน้มจะเข้าใจกฎข้อที่สามของนิวตัน นะครับ ทำไมครูถึงพูดแบบนี้
เพราะว่า
หน้ามันตบคืน
เพราะอะไรฮะ อืมเนี่ยถ้าใคร
มันก็ต้องเจ็บมือด้วย
ถ้าใครที่เข้าใจเกี่ยวกับกฎข้อที่สามของนิวตันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้คืออะไรฮะหายกันยัง
หายแล้ว
หาย
หายกันแล้ว
แล้ว ไม่ได้
หายกันแล้วทำไมอ่ะ
อัจฉริยะ
ก็นี่ไงนิวตันบอกว่าไงฮะทุกแรงกระทำต้องมีแรง
แรงกว่า
ตอบโต้ใช่ไหมครับเออเพราะฉะนั้นเวลาต่อไปนี้ใครตบหน้าเราเราทำไงฮะ เรายิ้มให้เขาแล้วบอกว่าโอเคหายกัน จริงไหม ถูกไหมครับใครตบหน้าเราเราบอกโอเคหายกันแล้ว เกิดอะไรขึ้นนะ เขาก็จะเป็นไงครับงงเลย
งง
มันก็จะงงใช่ไหมฮะและที่สำคัญเราสะใจด้วยจริงป่ะ เราสะใจด้วยเอ้า
ไม่จริงค่ะ
ถ้ามาทำหน้างงเราสะใจไหมสะใจนึกในใจเลยฮะว่าโง่นี่หว่าไม่เคยเรียนกฎข้อที่สามของนิวตัน ใช่ไม่ใช่ เออนะครับ เพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นเพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นอธิบายนิดหนึ่ง ก็เมื่อใดก็ตามที่มือนะฮะออกแรงกระทำกับหน้าเรา นี่คือแรง action ใช่ป่ะ ถูกไหมครับ เมื่อมือกระทำกับหน้าเราหน้าเราก็เป็นไงครับ
ครับ
กระทำกลับไป
อืมหน้ามือมือเขาตีหน้าเราหน้าเราก็ตีมือเขากลับไปแล้ว ด้วยขนาดของแรงที่มีกันด้วย
เท่ากันครับ
เท่ากับ
เนี่ยครูถึงจะบอกว่ามันหายกันแล้ว ถูกไหมครับขนาดของแรงมันต้องมีกัน เท่ากันเรารู้ได้ไงว่าหน้าเราตีมือเขากลับไปแล้วมันคิดว่ามือเขาเจ็บไหมเวลาตีเรา
เจ็บค่ะ
เจ็บเห็นปะมันมีแรงที่ขนาดเท่ากันบางคนเถียงอีกอาจารย์แต่หนูเจ็บไม่เท่าอ่ะทำไมหน้าหนูเจ็บกว่ามือเขา ไหนบอกอาจารย์บอกแรงเท่ากันทำไมหน้าหนูเจ็บกว่ามือเขา อันนั้นเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ
มือเขาด้าน
อืมอันนั้นเป็นเรื่องของสรีระทางชีววิทยาแหละนะครับมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละนะฮะถึงแม้ขนาดของแรงจะเท่ากันแต่อะไรฮะหน้าเราด้านเท่ามือเขาไหม นะหรือมีใครบอกเจ็บเท่ากันมีความรู้สึกเจ็บเท่ากันจริงๆ ถ้าเจ็บเท่ากันจริงแสดงว่าหน้าด้านเท่ามือเขาแล้วนะ ใช่ไม่ใช่ แต่ยังไงก็แล้วแต่ขนาดของแรงมันเป็นยังไงครับ
มันเท่ากัน
เท่ากันแต่ไอ้ที่หนูบอกว่าความรู้สึกเจ็บอาจจะไม่เท่ากันเพราะอะไรครับ
เท่ากัน
มันเป็นเรื่องของอะไร
ชีวะ
เออลักษณะของสภาพร่างลักษณะ กล้ามเนื้อของ อวัยวะทางร่างกายหน้าบริเวณหน้าเรากับมือมันไม่น่าจะเป็นไงครับ พูดพูดภาษาชาวบ้านคือมันไม่น่าจะด้านเท่ากันนะเนาะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับแต่ในทางฟิสิกส์เราบอกว่าขนาดมันต้องเป็นไงกัน เท่ากันโอเคไหมครับแต่ไม่ได้หมายความว่าครูสอนให้ไปตบหน้าคนอื่นนะ อย่าไปทำนะนะครับไม่ทำดีที่สุดนะครับอยู่เฉยๆไว้ดีที่สุดนะครับ เคลียร์ไหม กฎข้อที่สาม เคลียร์ไม่เคลียร์
เคลียร์ครับเคลียร์
เคลียร์
เคลียร์นะอืม
ครับ
แล้วถ้าสมมติมีคนเดินมาแล้วถือไม้ตีเรา หายยัง เป็นไปตามกฎข้อที่สามไหม
ไม่หายครับ โดนแต่ไม้
มันต้องโกรธใคร
แรงมันทำที่ไม้
ใครเป็นคนทำหนูไอ้คนตีหรือว่าไม้
ไม้
ไม้เพราะฉะนั้นน้องไม่โกรธใคร
ต้องกดไม้
หรือต้องโกรธไม้ ดูไม่ค่อย make sense เลยเนาะ อันนี้เราอันนี้พูดแซวๆเล่นๆนะครับแต่เป็นตัวอย่างที่ยกขึ้นมาเฉยๆว่านี่คือเหตุการณ์ที่มันเป็น ไปตามกฎข้อที่สามโอเคไหม โอเคไหมกฎข้อที่สาม
โอเคครับ โอเคครับ
โอเคนะนะครับ อ่ะทีนี้ เอ่อ ก่อนจะ ก่อนที่จะแยกย้ายนะครับครูขอพูดถึงตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับเรื่องของน้ำหนักอันนี้ทุกคนรู้จักอยู่แล้วแต่อยากจะทบทวน ทำความเข้าใจกัน เล็กๆน้อยๆก่อนนะครับก็คือตัวนี้ที่มีชื่อว่าน้ำหนักน้ำหนักภาษาอังกฤษคือ weight เนาะ นะรู้จักรู้เคยได้ยินกันอยู่แล้วใช่ไม่ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้น้ำหนักมันคืออะไรน้ำหนักมันคือแรงนะครับน้ำหนักคือแรง นะแรงที่อะไรฮะเกิดจาก โลกออกแรงกระทำโดยการดึงดูดเราไว้ใช่ป่ะ นะน้ำหนักก็คือแรงดึงดูดของโลกนะครับที่ดึงดูดมวล ต่างๆนะครับให้สามารถดำรงอยู่บน พื้นผิวโลกได้นะครับซึ่ง น้ำหนักตรงนั้นเนี่ยเดิมเราใช้เป็นตัว F แหละนะครับแต่พอเราอยากให้มันเจาะจงมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็เลยเปลี่ยนสัญลักษณ์เป็นตัวอะไรฮะ W เพราะมันคือ weight เนี่ยมันเป็น W นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วน้ำหนักมันคือแรงนะอันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วใช่ไหมหรือยังไม่ทราบ รู้ไหมเนี่ย
ดูครับ
เออน้ำหนักคือแรงดึงดูดของโลกนะน้ำหนักคือแรงดึงดูดของโลกน้ำหนักก็คือแรงเพราะฉะนั้นน้ำหนักหน่วยของมันคืออะไรฮะ นิวตันนะลูกนะนิวตันนะ
อยู่
สัญลักษณ์มันคือ W ใช่แต่ว่าหน่วยของมันคือนิวตันนะครับเพราะแรงทุกชนิดบนโลกมีหน่วยเป็นนิวตันน้ำหนักก็เป็นแรงหน่วยของมันก็ต้องเป็นอะไรฮะ นิวตัน
นิวตัน
นะน้ำหนักก็คือแรงดึงดูดของโลกถ้าเราอยากรู้ว่าโลกดึงดูดเราด้วยแรงเท่าไหร่ เรามีวิธีการหาคร่าวๆโดยใช้สูตรเนี่ยฮะ W เท่ากับอะไรฮะ
เอ็ม จี
เอ็ม จี W ก็คือแรงที่โลกดึงดูดของเราดึงดูดเราไว้นั่นก็คือน้ำหนัก M ก็คืออะไรฮะ
มวล
มวลซึ่งเรารู้ได้ไงว่าเรามวลเท่าไหร่เรารู้ไหม
อู
รู้ครับ
เราทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าเรามวลเท่าไหร่
ชั่งน้ำหนัก
ก็ไปช่างอะไรพูดตอบตอบไปดีเลย
ชั่งน้ำหนักครับ
ช่างอะไรช่างอะไร
ช่างมวล
เออ เรามักจะคุ้นชินกับคำว่าชั่งน้ำหนักแต่จริงๆที่เราชั่งมามันคือค่าอะไร
มวลครับ
มวลนะเพราะค่าที่ออกมาเวลาเราขึ้นบนตาชั่งมันคือค่าที่มีหน่วยเป็นอะไรฮะ
กิโลกรัม
กิโลกรัมไอ้ค่าตัวนั้นมันคือค่ามวลนะลูกนะ ไม่ใช่น้ำหนักนะ นะครับเช่นสมมติหนูยืนบนตาชั่งหนูมีมวล ทำออกค่ามาคือห้าสิบสมมุตินะครับ ห้าสิบคือห้าสิบกิโลกรัมนี่คือค่ามวลของหนู นะครับคูณกับค่า G ค่า G คือค่าความเร่งโน้มถ่วงของโลกมีค่าอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดแปด ถึง
สิบ
สิบ
สิบ ในที่นี้เราขออนุญาตใช้สิบเนาะ จะได้ง่ายต่อการคำนวณนั่นหมายความว่าตอนนี้หนูมีน้ำหนักเป็นเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นแบบเนี้ย
หก เอ้ย
เท่าไหร่ฮะ
ห้า
ห้าครับ
น้ำหนักจะมีค่าเท่าไหร่ฮะ มวลคือห้าสิบ G คือสิบ เท่าไหร่ฮะห้าสิบคูณสิบอ่ะ
น้ำหนักสี่สิบครับ
เฮ้ย
ห้าร้อย
สี่ทับหนึ่ง ห้าสิบคูณสิบได้สี่ร้อยบ้าเหรอ
อัจฉริยะ
อะไร
ห้าร้อยครับห้า
ครูครูเขาครูเขาหัวเราะเยาะแล้วเนี่ย ห้าสิบคูณสิบได้สี่ร้อยใครบอกวะ เอาใหม่เอาใหม่ต่อต่อใหม่ต่อใหม่แก้หน้านิดนึงห้าสิบคูณสิบได้เท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
ห้าร้อยสิ บ้าไปแล้ว สี่ทับหนึ่งนะสี่ทับหนึ่งนะ ตะกี้หยอกใช่ไหม
ครับเรียนเยอะไปนิดนึง
เนียนเนียนเอาโอเคโอเคใจใจกูหายไปแล้วนะใจกูร่วงไปตะตุ่มแล้วนะเนี่ย
หยอกกัน
อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้น้ำหนักคือห้าร้อยนิวตันนะฮะ ซึ่งหมายความว่าโลกออกแรงดึงดูดเราด้วยแรงเท่าไหร่ ห้าร้อยนิวตันไง นี่คือน้ำหนักจริงๆนะที่หนูชั่งอยู่มันคือค่ามวลเก็ตไม่เก็ต โอเคไหมเนี่ย
เคลียร์ครับ
โอเคนะ ต่อไปนี้สิ่งที่หนูชั่งอยู่คือค่ามวลนะครับไม่ใช่น้ำหนักแต่ถ้าหนูรู้ว่าหนูหนักเท่าไหร่หมายความว่าหนูจะหนูหนูอยากรู้ว่าหนูถูกโลกดึงดูดด้วยแรงเท่าไหร่เนี่ยหนูจะต้องเอาค่า
อาจารย์ครับ
G มาคูณ
อาจารย์ครับ
ครับผม
ทำไมผมไม่รู้สึกอ่ะ
รู้สึกอะไรอะ
โลกดึงดูด
หนูอยากรู้สึกไหม
ครับ
ถ้าหนูอยากรู้ว่าโลกดึงดูดหนูไหมเนี่ยหนูขึ้นไปบนยอดตึกกี่ชั้นก็ได้แล้วแต่หนู แล้วหนูโดดเลย หนูจะรู้ทันทีว่าโลกออกแรงดึงดูดหนูอยู่
ไม่เอาดีกว่าครับ
เอาดีกว่าอันนี้แซวเล่นนะอย่าไปทำจริงนะเว้ย นะฮะ นี่ไง นะครับ นะครับเนี่ยเราก็จะรู้ได้ทันทีว่าโลกออกแรงดึงดูดเราจริงๆไม่ต้องโดดถึงโดดตึกหรอกเนี่ยเรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยอยู่บนพื้นเนี่ยเรากระโดดปุ๊บสุดท้ายเราเป็นไงครับ
ก็กลับลงมา
เราก็กลับลงมาเรากลับลงมาได้เพราะอะไรอ่ะ เพราะโลกออกแรงดึงดูดเรานี่ไงเออคือแรงโน้มถ่วงตัวนี้แหละโอเคไหมครับ
แรงโน้มถ่วง
รู้สึกอย่างทีนี้
โอเคครับ รู้สึกเลย
<laughs> โอเคไหม เคลียร์นะ
ครับ
เคลียร์เนาะเออแต่คืออาจจะบอกว่าก็ผมใช้ชีวิตประจำวันมันเป็นความคุ้นชินไง มันเป็นความคุ้นชินที่ว่าเฮ้ยทำไมผมไม่เคยมีความรู้สึกว่าผมถูกโลกดึงดูดอยู่เลย เพราะอะไรครับ เพราะจริงๆทุกวันนี้เราถูกโลกดึงดูดมาตั้งแต่เกิดใช่ป่ะเพราะเรามีมวลนะครับและการดึงดูดของโลกก็คือการที่เราสามารถดำรงชีวิตอยู่บนพื้นผิวโลกได้ไง ถ้าไม่มีโลกดึงดูดเราเราเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ลอย
ล่อง
หนูจะพาเธอลาลาลอย มาเดือทอยมานิดนึงนะครับหนูก็จะลอยขึ้น แต่ถ้าไม่มีโลกดึงดูดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยโลกดึงดูดเราอยู่ตลอดเวลานะครับด้วยขนาดของแรงที่ ไม่ได้คงที่นะครับมันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างมวลของหนูที่อาจจะเปลี่ยนบ้างเพิ่มลดแล้วแต่คน นะครับแล้วก็ค่า G ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในระดับทศนิยม นะครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งอย่างเงี้ย นะนี่คือน้ำหนักเรื่องราวของน้ำหนักที่บางคนอาจจะมองข้ามเข้าไปครูเลยต้องกลับมาเน้นนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะได้ใช้ โอเคไหมครับเรื่องของน้ำหนัก โอเคป่ะ
โอเคค่ะ
ถูกไหม
โอเคค่ะ
โอเคนะโอเคนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านี่ไงครูกำลังจะพูดอยู่นะครับ น้ำหนักไม่ใช่มวลนะครับตะกี้ที่อธิบายไปแล้วแหละความต่างมันมีอะไรบ้าง น้ำหนักมีหน่วยเป็นอะไร
นิวตัน
นิวตัน มวลมีหน่วยเป็นอะไร
กิโลกรัม
กิโลกรัมนะน้ำหนักเป็นข้อเป็นปริมาณที่เป็นไงครับ เปลี่ยนแปลงได้ นะเปลี่ยนแปลงได้มันขึ้นกับค่า G ไง นะครับ เวลาหนูชั่งน้ำหนักเนี่ยถ้าหนูชั่งน้ำหนักบริเวณที่มีค่า G เยอะๆเพราะสูตรมันคือ W เท่ากับอะไร เอ็ม จี ใช่ไหมฮะถ้าค่า G เยอะ น้ำหนักหนูก็เป็นไงด้วย เยอะด้วยแต่ถ้าสมมติไปอยู่บริเวณที่เป็นค่า G น้อยๆเช่นสมมติอยู่ ชั่งน้ำหนักที่โลกกับไปชั่งน้ำหนักที่ดวงจันทร์ โลกกับดวงจันทร์ค่า G เป็นไงกัน
ต่างกัน
ใครมากกว่ากัน
โลกครับ
โลกค่า G มากกว่านะครับ โลกสมมติครูบอกว่าที่พื้นผิวโลกค่า G อยู่ที่ประมาณสิบดวงจันทร์จะอยู่ที่ประมาณประมาณนะ หนึ่งกว่า ประมาณ หนึ่งจุดหก เห็นไหมครับค่า G ต่างกันเยอะไหม สิบกับ หนึ่งจุดหก เห็นไหม
เยอะมาก
ก็เกือบเกือบสิบเท่าอ่ะเกือบเกือบสิบเท่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปชั่งน้ำหนักที่ดวงจันทร์ น้ำหนักเราจะเป็นยังไงครับ
เบาครับ
ก็จะน้อยกว่าที่ชั่งน้ำหนักที่โลกไม่ใช่ชั่งน้ำหนักที่ที่หาค่าน้ำหนักที่โลกครับเพราะฉะนั้นใครอยากผอมทำไงฮะ
ไปดวงจันทร์
ดวงจันทร์เออจะได้เวลาชั่งนะฮะเวลาหาค่าน้ำหนักจะได้ น้อยหน่อยนะครับโอเค <laughs> ดีไหมเนี่ย เป็นวิธีการที่ดีไหมเนี่ย จริงๆเรามนุษย์โลกเราไม่ได้ไปดวงจันทร์มานานมากแล้วนะครับ เท่าไหร่กี่กี่สิบปีแล้วอะ ที่มนุษย์โลก
ห้าสิบ
ที่มนุษย์โลกไม่ได้ไปดวงจันทร์เลยอะกี่ปี ห้าสิบเลยเหรอถึงเหรอ ถึงไหม จำไม่ได้เหมือนกัน นะครับ แต่ก็นานอยู่นะเราไม่ได้ไปสำรวจดวงจันทร์กันมานานละนะครับ ส่วนใหญ่ก็ส่งยานไปแทนละนะอ่ะ มวลมวลมวลเป็นค่าที่เป็นไงครับ
คงที่ครับ
คงที่ก็คือตัวที่มันคงที่คือค่ามวลนะไม่ว่าหนูจะอยู่ที่ไหนอยู่ที่โลกอยู่ที่ดวงจันทร์มวลหนูจะเท่าเดิมตลอด
คงที่
แต่ตัวที่มันเปลี่ยนคือค่า G นะครับพอ G เปลี่ยนน้ำหนักก็เลยเปลี่ยนตาม นะครับอ่ะอีกอันนึงที่สำคัญอันนี้จำให้แม่นนะน้ำหนักเป็นปริมาณอะไรฮะ
เวกเตอร์
เวกเตอร์หมายความว่าต้องเป็นข้อมูลที่มีที่มีทั้งอะไรฮะขนาดแล้วก็
ทิศทาง
ทิศทาง
ทิศทางแล้วก็มวลเป็นปริมาณอะไรฮะ
สเกลาร์
สเกลาร์หมายความว่า
มีขนาดอย่างเดียว
ข นาด
แค่ขนาดนะฮะมวลจะมีแค่ค่าขนาดอย่างเดียวนะครับแต่น้ำหนักมีทั้งขนาดแล้วก็ ทิศทางเพราะน้ำหนักมันคือแรงไงแรงมันเป็นเวกเตอร์น้ำหนักก็เลยต้องเป็นเวกเตอร์ด้วยนะครับ